สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับแม่ผึ้งร้อยแปดไลฟ์ค่ะ วันนี้แม่ผึ้งก็จะพาเพื่อนๆมาทำก็คือเมนูไข่ยัดไส้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวัตถุดิบและเครื่องปรุงและส่วนผสมที่เราต้องใช้ในการทำไข่ยัดไส้กันนะคะ แม่ผึ้งจะใช้เป็นไส้อ่อนนะคะนี่แม่ผึ้งได้ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีล้างไส้ก็แม่ผึ้งก็ทำให้เพื่อนๆชมแล้วเนาะแล้วก็มีไข่ไก่ยี่สิบสี่ฟองนะคะแม่ผึ้งจะใช้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีซีอิ๊วขาวพริกไทยมีผงปรุงรสนะคะแล้วก็มีกรวยเอาไว้สำหรับกรอกไข่ ใส่ไส้นะคะแล้วก็มีเชือกฟางสำหรับผูกไส้แล้วก็มีถ้วย ถ้วยสำหรับตอกไข่ใส่เนาะเดี๋ยวเรามาทำไข่ยัดไส้ไปพร้อมๆกันเลยจ้า เราตอกไข่ ทั้งหมดใส่ในถ้วยนี้เลยนะคะ อย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์นะคะ เปลือกไข่เอาไปทำปุ๋ยได้จ้า ก็จะมาปรุงรสกัน ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ไข่เยอะขนาดนี้ แม่ผึ้งก็จะใส่ผงปรุงรสไป หนึ่งช้อน สองช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทยใส่ไปเยอะๆเลย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ซีอิ๊วขาวแค่นิดหน่อย ก็ตีไข่ให้เข้ากันนะคะ เราก็ตีไข่ให้เขาเข้ากันได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาทำการกรอกไข่ ใส่เข้าไปในไส้กันนะคะ กรวยแบบนี้เอามา ใส่เข้าไป แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ให้มัน เยอะๆหน่อยเนาะ ไส้เรายาวไปเราก็ตัดเบ่งออกก่อนเนาะ ต่อไปเราก็ผูก ผูกเชือกให้แน่นเลยนะคะเพื่อนๆไม่งั้น หลุดได้นะ เหลือปลายเก็บปลายเอาไว้ให้ยาวๆหน่อย ผูกเชือกให้ตึงๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเนาะไส้เราก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะใช้กระบวยตักไข่ลงในกรวยของเรา แม่ผึ้งจะกรอกแค่นี้ก็พอ เนาะไม่ต้องให้เขาแน่นมากนะคะแค่เขานุ่มๆแบบนี้เดี๋ยวเวลาเรานึ่งไปไข่เขาก็จะสุกเขาก็จะฟูเนาะ อย่าให้ไข่หลุดมือได้นะคะเพื่อนๆระวังระวังด้วยนะ ผูกเลยจ้ะ ผูกให้แน่นเลยนะคะ แบบนี้ ยัดไส้ของแม่ผึ้ง ยังไม่หมดไข่ก็ยังเหลือเดี๋ยวแม่ผึ้งก็จะกรอกตัวนี้นะ แม่ผึ้งก็ได้กรอกไข่ ใส่เข้าไปในไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป นึ่งกันจ้า พอเราต้มน้ำได้เดือดประมาณนี้เป็นฟองอากาศผุดๆแบบนี้ไม่ต้องให้เขาเดือดปุ๊บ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 เนาะ หม้อนึ่งมานึ่ง เราก็จะทำการนึ่งนะคะนึ่งไส้ จนกว่าเขาจะสุกนะคะเพราะว่าเราจะ นึ่งไฟแรงไม่ได้น้ำเดือดแรงก็ไม่ได้เดี๋ยวไส้เขาก็จะแตกนะคะ เราก็ปิดฝาเหลือช่องระบายอากาศบ้างนะคะเพื่อนๆเพื่อที่ว่าไม่ให้ไส้เขาระเบิดเนาะเขาอาจจะทะลักได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดหม้อดูกันนะคะว่าไข่ของแม่ผึ้งจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แทนแทนแทนเขาจะแตกเขาจะอะไรไหมนะแม่ผึ้งยังไม่ได้เปิดดูเลยนะคะเพื่อนๆมาเปิดดูพร้อมกันเลยจ้า โอ้ ว้าว สวยงามมากเลย ไม่แตกนะคะใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆไข่ยัดไส้ของแม่ผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกเหลืองสวยงามมากนะคะวันนี้ ไม่แตกนะคะไส้ไม่ทะลักออกมาเนาะ สำเร็จจ้า แต่ว่าเพื่อนๆต้องรอติดตามชมตอนต่อไปนะคะว่าแม่ผึ้งจะนำไข่ยัดไส้ที่แม่ผึ้งทำเสร็จแล้วเนี่ยจะไปประกอบอาหาร เมนูอะไรบ้างเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่ผึ้งร้อยแปดไลฟ์ด้วยนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้วิธีการทำไข่ยัดไส้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กันเยอะๆเลยนะจ๊ะ วันนี้แม่ผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ